สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันนี้ค่ะ ปาก็มาถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นรถรุ่น Cab โฟร์ เอส ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ จะมีสองสีนะคะ จะมีสีขาวและสีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาสีบรอนซ์เงินค่ะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามพัน บาท ส่วนสีขาวนะคะ ราคาตัวรถค่ะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ สำหรับสเปควันนี้นะคะที่จะมาถ่ายให้ลูกค้าชมนะคะ ก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามพัน บาทค่ะ เตรียมส่งมอบรถนะคะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ เดี๋ยวมาดูสเปคการแต่งของลูกค้าเคสนี้กันเลยดีกว่า ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ รถเราเต็มสต็อกเลยนะคะ มีส่งมอบนะคะ ทุกรุ่นเลยค่ะ ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจรถรุ่นไหนนะคะ ทักเข้ามาถามมาได้เลยนะคะ ไปอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยค่ะ มาถึงคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ มีการติดตั้งนะคะ ชุดแต่ง S-Sporty ค่ะ รอบคันค่ะ ชุดแต่ง S-Sporty นะคะ ก็มาดูเลยนะคะว่าได้อะไรไปบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นครอบตัวเสาอากาศนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ มีเสาอากาศอยู่ข้างข้างตัวครอบนะคะ จริงๆเลยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ สองนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ นี่เลยกระจังหน้า สองชิ้นค่ะ กระจังหน้าสองชิ้นนะคะ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ และมาพร้อมสติกเกอร์นะคะ ด้านข้างค่ะ ครอบกระจกค่ะสองฝั่งนะคะ สปอยเลอร์หลังสีดำค่ะ งานเต็มชิ้นนะคะตัวนี้ สเกิร์ตด้านหลังค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ S-Sporty ค่ะ ด้านข้างต้นท้ายนะคะ พอใส่ชุดแต่งก็จะดูเต็มๆนะคะ เพื่อนๆ สำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ เลือกสเปคแม็กนะคะ จะเป็นงานเวลค่ะ ขนาดยางค่ะ สองห้าห้า นะคะ ทับ ห้าห้า ค่ะ อาร์ สิบแปด นะคะ งานยางนะคะ จะเป็นยางของ ซูแม็ก ค่ะ มีการโหลดนะคะ สเต็ปโหลดอยู่ที่หน้าหนึ่งหลังสองนะคะ โหลดนิดนึงนะคะ ยางใหญ่ค่ะ คลิปที่แล้วมาทำเป็น สองห้าห้า ทำห้าห้า นะคะ ไม่มีไม่โหลดเนาะ แต่อันนี้โหลดนิดนึงค่ะ โหลดพอสวยงามค่ะ ความปิ่มนะคะ ยื่นนิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ นิดเดียวจริงๆ นี่เลย นิดนึงนะคะ ส่วนสเปคฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ รอบคันเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็มีการทำกุญแจรีโมทค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกุญแจไขนะคะ สองดอกค่ะ ลูกค้าติดตั้งนะคะ กุญแจรีโมทพร้อมกันขโมยค่ะ แบบพับได้นะคะ ตัวนี้เลย พับได้ค่ะ ลองใช้งานให้ดูนะคะ นี่ และก็มีการติดตั้งหน้าจอ Android นะคะ เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถ อ่า นี่คือหน้าจอ Android ค่ะ มีโหมดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นกล้องหน้านะคะ ที่สะท้อนออกทางหน้าจอนะคะ จะเป็นตัวแอปนี้เลยค่ะ เวลาเราขับรถนะคะ ก็ ไม่ได้มาเปิดตลอดนะคะ มาพร้อมเกียร์ เอ่อ กล้องถอยหลังนะคะ ที่เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีมุมมองให้ดูด้วยนะคะ นี่เลย อ่ะ แล้วก็ แอป เอ่อ ตัวหน้าจอนี้นะคะ ก็สามารถเล่น YouTube ได้ค่ะ แล้วก็มีแอปนะคะ แมปนะคะ นำทางค่ะ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ เก้า นิ้วนะคะ เพื่อนๆ โอเค รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ เกียร์ หก สปีดนะคะ เนี่ยค่ะ เกียร์ถอยหลังยกวงแหวนขึ้นนะคะ มาดูภายในค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งล็อกเทคกันขโมยให้ด้วยนะคะ นี่ของล็อกเทคเลยค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะสำหรับ Isuzu ของเรานะคะ มีตัวนะคะล็อกเด็กให้ด้วยค่ะคลิปล็อกนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เปิดจากด้านในออกนะคะ โดยที่มีแบบว่าผู้โดยสารเด็กที่นั่งข้างหลังนะคะ ที่เรากลัวเวลาจะเปิด เปิดประตูออกมาแล้วเราพะวงไงคะ ก็สามารถล็อกได้เลย นี่เลย ก็จะล็อกนะคะ ส่วนถ้าอยากใช้งานปกติค่ะ ก็ไม่ต้องล็อกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมีสองฝั่งเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันอีกทีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงที่ค่ะ และมีบริการส่งมอบรถถึงที่นะคะ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจมาด้วยนะคะ